สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพามาชมผักสลัดคอสในแปลงผักของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นสลัดคอสค่ะ สลัดคอสใบเริ่มสวยแล้วค่ะ ช่วงนี้จะได้อากาศหนาวเย็นนะคะ ผักก็จะเริ่มโตไวมากเลยจ้ะ นี่นะคะ ผักสลัดคอสเป็นสลัดที่ปลูกง่ายมากนะคะ ใบก็จะเริ่มแตกกอสวยค่ะ เพราะว่าได้รับแสงเพียงพอค่ะ ถ้าเขาได้รับแสงเพียงพอเนี่ยเขาก็จะแตกกอสวยใบใหญ่ค่ะ คือส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบสลัดที่ชอบกินมากก็คือตัวผักสลัดคอสนี่แหละค่ะ คือรสชาติว่ามันจะกรอบหวานนะคะ กรอบอร่อยค่ะ แล้วมันก็จะฉ่ำมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ขมนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อายุได้ 25 วันจ้ะ โตเต็มที่ก็ประมาณ35 วันถึง 40 วันนะคะ เขาจะเริ่มเก็บกันได้แล้ว แต่ว่าอย่าให้เกินนี้นะคะ ถ้าเกินนี้มันจะออกรสขมแล้วแหละ ต้องเก็บให้ได้ตามอายุของผักค่ะ ไม่เกิน 35 วันนะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ